เมนูวันนี้นะคะ 닭볶음탕ค่ะ หรือที่เราเรียกว่าแกงผัดไก่นั่นเองค่ะ สำหรับซองอาหารแพ็คนี้นะคะ เราสามารถเปิดแล้วก็อุ่นทานได้เลยค่ะ แต่เนื่องจากปริมาณที่ให้มานะคะ ค่อนข้างน้อย กลัวทานไม่อิ่มค่ะ เราก็เลยจะเอามาดัดแปลง สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือไก่ค่ะ ใช้ส่วนไหนก็ได้ ส่วนเราใช้น่องไก่นะคะ ผักที่ต้องเตรียมนะคะก็คือแครอท มัน หัวหอม พริก กระเทียม แล้วก็ต้นหอมค่ะ นี่คือน่องไก่นะคะ ที่เราไปลวกน้ำร้อนแล้วครั้งหนึ่ง และตอนนี้กำลังจะไปต้มค่ะ สาเหตุที่เราลวกไก่ก่อนที่จะไปต้มจริงนะคะ เพราะว่าเราต้องการต้มคราบเลือด ไขมัน แล้วก็สิ่งสกปรกทิ้งไปก่อนค่ะ หลังจากใส่ไก่แล้วนะคะ เราก็ตามด้วยผักเลยค่ะ รอไก่นะคะ แล้วก็ผักให้สุกนะคะ แล้วก็รอให้น้ำงวดสักนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เทซองที่เราซื้อมาลงไปคลุกเลยค่ะ นี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเมนูของแม่บ้านกึ่งสำเร็จรูปแบบเรานะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานหรือเปล่า เราลืมบอกไปนะคะ เราเพิ่มกูจูจังนะคะ หรือว่าพริกเกาหลีที่เป็นกล่องแดงๆค่ะ เพิ่มไปอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ นี่คือหน้าตาที่เราทำเสร็จนะคะ